มีข่าวมาบอกนะคะ ข่าวดี การทางพิเศษแห่งประเทศไทยหรือกทพ กระทรวงคมนาคม ประกาศยกเว้นค่าผ่านทางพิเศษ สาม สาย ได้แก่ทางด่วนเฉลิมมหานคร ก็คือทางด่วนขั้นที่หนึ่ง ทางด่วนศรีรัช ก็คือทางด่วนพระรามเก้ารัชดาประชาชื่นศรีนครินทร์นะคะ และทางด่วนอุดรรัถยา ก็คือบางปะอินปากเกร็ด ในวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนื่องในวันหยุดคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ตั้งแต่เวลา ศูนย์ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ถึง ยี่สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ น เป็นเวลาหนึ่งวันนะคะ เพื่อลดปัญหาการจราจรแออัด ถ้ามีปัญหาขอความช่วยเหลือโทร หนึ่งห้าสี่สาม หรือใช้แอปพลิเคชันนะคะ อี เอ็กซ์ เอ ที พี โอ อาร์ ที เอ แอล ยังไงก็ขอให้ไปใช้ทางด่วนอย่างมีความสุขนะคะ ขอบคุณมากค่ะ